โอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากติดตามนะครับช่องสำรองของผมด้วยนะครับผมช่อง Chokun V2 นะครับซึ่งช่องนี้นะครับผมก็จะมีอัพคลิปวิดีโอสอนหาเงินออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแจก True Money Wallet ในช่องนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามช่อง Chokun V2 ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็มีเว็บไซต์นะครับในการหาเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารแบบไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับสายฟรีนะจะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเว็บ nflix.media นะครับเป็นเว็บไซต์แนวดูโฆษณานะครับซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้สามารถหาเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารแบบฟรีๆได้เนี่ยจำนวน 30 บาทนะครับสำหรับสายฟรีนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำกันนะครับก็ถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถสมัครเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมไม่มีค่าสมัครหรือว่า ค่าอะไรต่างๆนะครับผมทำฟรีทุกอย่างเลยนะก็เดี๋ยวเราจะมาสอนทำกันนะครับ ขั้นแรกนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับทำการสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์เว็บนี้ก่อนนะครับ โดยการสมัครสมาชิกเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะหลังจากที่ คลิกลิงก์สมัครของผมแล้วนะครับ กดลงทะเบียนตรงนี้ไปนะครับมันจะเด้งมาหน้านี้นะก็ นี่จะเป็นหน้าลงทะเบียนนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องกรอกเนี่ยก็จะเป็นเบอร์มือถือของเรานะครับ หลังจากที่เรากรอกเบอร์มือถือเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับกดคำว่าส่ง OTP นะก็มันจะได้รับ OTP เด้งเข้าไปที่มือถือนะครับก็ให้นำมายืนยันแล้วก็ให้เรากำหนดรหัสผ่านนะครับผม กรอกรหัสผ่านซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงทะเบียนเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเว็บไซต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ พาไปทำกันนะครับผมว่ามันมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคครับผมก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบมาแล้วนะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราจะล็อกอินเข้าสู่ระบบเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดเลข0ข้างหน้าเบอร์โทรศัพท์ออกด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่พบบัญชีนะครับมันจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะให้ตัดเลข0ข้างหน้าเบอร์โทรศัพท์ออกด้วยนะครับก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยววิธีการทำเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นหมวดหมู่นี้นะครับมันจะเป็นหมวดหมู่ที่เขียนว่ารับชมโฆษณานะครับให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยเนาะ หลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีโฆษณาอยู่อันเดียวเลยนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับผมสำหรับสายฟรีนะก็ให้เรากดเข้าไป แล้วก็กดเล่นเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยระหว่างที่รอมันโหลดหรือว่ามันเล่นเนี่ยเราก็มาอ่านเงื่อนไขกันนะครับข้างล่างเนี่ยเขาจะเขียนเงื่อนไขไว้นะครับผมว่าบัญชีทดลองใช้งานเนี่ยสามารถรับชมโฆษณาฟรีได้2ชิ้นนะครับผมเพื่อแลกรับ30เหรียญ Ncoin นะครับผมซึ่งเหรียญ Ncoin เนี่ยมันก็มีค่า1เหรียญเท่ากับ1บาทนั่นแหละนะครับก็คือเรารับชมโฆษณา1ชิ้นนะครับเราจะได้รับเหรียญ Ncoin เนี่ย15เหรียญนะครับแล้วก็ สามารถรับชมโฆษณาเนี่ยได้แค่วันละ1ครั้งนะครับ ก็คือถ้าเราจะถอนเงิน 30 บาทเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการทำงานเนี่ย2วันนะครับผมก็คือรับชมโฆษณาวันละ1ครั้งนั่นเองนะครับ ก็โฆษณานี้เนี่ยก็เนี่ยไม่นานนะครับเสร็จแล้วเนาะมันก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการกดตรงแชร์นะ กดคำว่าแชร์นะครับผม ให้เราเลือกแชร์ไปที่ใดก็ได้สักที่หนึ่งนะครับผมไม่งั้นเราจะไม่ได้รับเหรียญนะ ผมจะเลือกแชร์ไปที่ LINE แล้วกันนะครับ ก็เราไม่ต้องกดแชร์จริงๆก็ได้นะครับ แค่เรากดแค่โลโก้ LINE เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมว่า ยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับ 15 เหรียญ Ncoin แล้วนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าหลักของเรานะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าเหรียญมาหรือยังนะครับตอนนี้เนี่ยสถานะของเรานะครับผมรับชมแล้ว1โฆษณานะครับ กระเป๋าสตางค์เนี่ยมี 15 เหรียญแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเหรียญของเรานะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็วิธีการนะครับสำหรับใครที่ทำครบ 2 วันแล้ว แล้วต้องการที่จะถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับ ผมให้เพื่อนๆคลิกไปตรงนี้เลยนะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมที่มันเขียนว่าแลกเหรียญนะครับให้เรากดเข้าไป พอกดมาหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะมีจำนวนเหรียญนะครับที่เราต้องการจะแลกนะครับ ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 30 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่เราจะแลกได้เนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนขั้นที่ 2 ก่อนนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผมก็วิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้เราทำการกรอกชื่อจริงของเรานะครับผม เราก็เลือกธนาคารที่เราใช้อยู่นะ list ธนาคารก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ธนาคารที่เว็บไซต์นี้รองรับนะครับ แล้วก็ให้เรากรอกเลขที่บัญชีนะครับ กรอกทุกอย่างให้ถูกต้องเลยนะ เพราะว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วนะ ก็ถ้าใครกรอกผิดนะครับ ต้องการที่จะแก้ไขเนี่ยต้องติดต่อแอดมินอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ถ้าใครกรอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถถอนเงินได้เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งทำไป1โฆษณานะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะถอนเงินได้เนาะก็เดี๋ยว ผมเล่นครบ2วันแล้วถอนได้หรือไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมา พูดคร่าวๆเกี่ยวกับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับ มันมีฝ่ายบริการลูกค้าตรงนี้อยู่นะครับ สามารถกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็แอดไลน์กับทางเจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อติดต่อสอบถามกับเขาได้เนาะ ก็ จะได้ พูดคุยกับเขานะครับ ถ้าเราติดขัดปัญหานะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีเข้าร่วมกลุ่ม ติดตามแฟนเพจหรือว่า follow Instagram นะครับ ตรงนี้ก็สามารถไปกดติดตามให้กับเขาได้นะครับแล้วก็หมวดแชร์ลิงก์นะครับ หมวดแชร์ลิงก์นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ เป็นสายแนะนำเพื่อนนะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนได้นะครับผม แต่ว่า รายละเอียดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะมาสอนเล่นสำหรับสายฟรีเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวถ้า มัน work หรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะลงทุนนะกับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครนะครับผมที่สนใจอยากหารายได้เข้าสู่บัญชีธนาคารแบบไม่ต้องลงทุนนะครับสามารถลองสมัครมาทำตามกันได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบเว็บไซต์แนวนี้นะครับผมแล้วก็อยากให้ผมหาเว็บไซต์แนวแบบนี้เนี่ยมาทำคลิปรีวิวอีกก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าชอบหรืออะไรยังไงเนี่ยผมจะได้ หาเว็บไซต์แบบนี้มาทำต่อนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ